วิชาวิทยาศาสตร์ของเรื่องอิเล็กทรอนิกส์จัดทำโดยเด็กชายสุปิิมีกันหาครูผู้สอนครูธนัชัยแห่งการพัธนาวิรุณนนัอข้อกันนำเสนอ 1. นตัวต้านทาน2ไดโอดสา,านคาสตเตอร์สวงจรรวม 1. ตัวต้านทานตัวต้านทานตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจร เมื่อค่าความต้านทานไฟฟ้าสูงขึ้นปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรจะมีค่าลดลงต่อต้านทานจะมีค่าความต้านทานไฟฟ้าซึ่งมีหน่วยเป็นโอห์ม2ไดโอดไดโอด ให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียวคือเมื่อให้กระแสไฟฟ้าผ่านในโอดในทิศทางหนึ่งกระแสไฟฟ้าสามารถผ่านได้แต่เมื่อสลับขาของในโอดกระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถผ่านในโอดนั้นได้สามทานสิเตอร์ทานสิเตอร์ทานสิเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมการเปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเพืนที่ผ่านขาเดต โดยมีความต่างสับไฟฟ้าระหว่างคาเบรและขาอินิตเตอร์ที่เหมาะสม สี่วงจรรวมวงจรรวมการออกแบบวงจรไฟฟ้าให้ทํางานรวมได้ตามต้องการในบางครั้งจําเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นพร้อมกันจึงมีการประดิษฐ์วงจรรวมหรือเรียกว่า IC ซึ่งภายในจะมีวงจรหรือส่วนของวงจรขนาดเล็กที่รวบรวมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเช่นทรานซิสเตอร์ไดโอดตัวต้านทานลงบนชิปที่สร้างจากซิลิคอน จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ